สิประโยคภาษาเยอรมันใช้ในชีประจําวัน e i n e Minute in Deutsch. ฉันไปทะเล Ich gehe ans Meer. ฉันไปสวนสาธารณะ Ich gehe in den Park. ฉันไปหาเธอ Ich gehe zu so dir. ฉันไปโรงพยาบาล Ich gehe ins Krankenhaus. ฉันไปในตัวเมือง Ich gehe her in die Stadt. ฉันไปในสวน Ich gehe her in den Garten. ฉันไปในรถ Ich gehe i n Auto. ฉันไปโรงเรียน I s ส uh g e r e in die Schule. พรุ่งนี้คุณทำงานไหม e i t บ s t du m o r g ก n ฉันไปโรงเรียน I s สเ e เธอซูว์ชูลเพวกเธอเอาเสื้อแจ็คเกตมาด้วยไหม h ับเอี i n e a dabei เราอยู่ในสวน w วียร์ซินอิมกาเทนแล้วพบกันใหม่ b i สสเป t e r